กองกอยเสียงเพรียกจากป่าลึก ป่าในความหมายของคนเมือง อาจเป็นเพียงแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่แห่งความสงบร่มรื่น แต่สำหรับนายพรานและผู้ที่ใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับมันป่าคือมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ของตัวเอง เป็นที่อยู่ของสรรพชีวิต ทั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาและที่เร้นกายอยู่ในม่านหมอกแห่งตำนาน เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นบันทึกจากคำบอกเล่าของพรานบุญอดีตนายพรานผู้ยิ่งยงแห่งป่าดงดิบภูหลวงชายผู้ที่เคยเชื่อมั่นในปืนผาหน้าไม้ และสองมือของตนยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด จนกระทั่งการเดินทางเข้าป่าครั้งสุดท้ายของเขาได้เปลี่ยนความเชื่อนั้นไปตลอดกาลมันคือการเดินทางที่ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับเสียงเพรียกในตำนาน เสียงที่แผ่วเบาแต่ก้องกังวานไปทั่วพงไพรเสียงของกองกอย ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนคณะเดินทางของพรานบุญ ซึ่งประกอบด้วยตัวเขา พรานยอดนายพรานหนุ่มรุ่นน้องผู้คึกคะนอง และเฒ่าคำลูกหาบวัยชราผู้ช่ำชองเส้นทางป่าได้ตัดสินใจเข้าป่าลึกเป็นเวลา7 วัน 7 คืนภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้คือการเสาะหา ไม้กฤษณา ไม้หอมราคาสูงที่เชื่อกันว่ามีเทวดาอารักษ์สิงสถิตอยู่และมันจะเผยตัวให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีบุญวาสนาหรือผู้ที่กล้าพอจะล่วงล้ำเข้าไปในเขตป่าลึกชั้นในเท่านั้น อีก2 วันเราก็น่าจะถึงผาห่มเดือน แล้วล่ะ พรานบุญกล่าวพลางกางแผนที่เดินป่าที่ทำขึ้นเอง แหล่งกฤษณาชั้นดีมันอยู่แถวแถวนั้นแหละ สบายมากพี่บุญ พรานยอดตอบอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง เที่ยวนี้เราต้องได้ของดีกลับไปทำทุนตั้งตัวกันได้ทั้งปีแน่ๆ มีเพียงเฒ่าคำที่ไม่ได้พูดอะไรชายชราเพียงแต่ยกมือพนมขึ้นท่วมหัวแล้ว พึมพำบทสวดขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขากับตัวเองเบาๆสายตาของแกมองลึกเข้าไปในดงไม้ทึบเบื้องหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพยำเกรง พรานบุญเห็นดังนั้นก็อดที่จะเอ่ยปากแซวไม่ได้ ตาคำนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะเข้าป่าทีไร ต้องว่าทุกทีป่ามันก็คือป่านั่นและตาไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าสัตว์ร้ายกับไข้ป่าหรอก เฒ่าคำหันมามองพรานบุญด้วยสายตาเรียบนิ่ง ในป่าลึกนะพ่อพรานสิ่งที่มองไม่เห็นมันน่ากลัวกว่าสิ่งที่มองเห็นอยู่หลายเท่านัก ยิ่งลึกเข้าไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องเจียมเนื้อเจียมตัวให้มากเท่านั้น คืนแรกผ่านไปอย่างราบรื่น พวกเขาก่องฟอย ตั้งห้างนอนกันบนต้นไม้สูงตามวิสัยของพรานป่าผู้มีประสบการณ์คืนที่2และ3ก็ยังคงไม่มีอะไรผิดปกตินอกเสียจากเสียงสัตว์ป่าที่ดูจะอื้ออึงและแปลกไปกว่าที่เคยได้ยิน จนกระทั่งคืนวันที่4คืนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบังจนมืดสนิทคืนที่พวกเขาเดินทางข้ามลำห้วยโบรนซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างป่าชั้นนอกและป่าชั้นในที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าต้องห้าม หลังจากกินมื้อค่ำกันเสร็จเรียบร้อยทุกคนต่างแยกย้ายกันขึ้นไปบนห้างนอนของตัวเอง เพื่อพักผ่อน ขณะที่พรานบุญกำลังจะเคลิ้มหลับนั้นเองเขาก็ได้ยินมัน กองกอยกองกอย มันเป็นเสียงเล็กๆแหลมๆที่ดังแว่วมาตามลมฟังดูคล้ายเสียงนกกลางคืนชนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่มันมีจังหวะจะโคนที่สม่ำเสมอ และฟังดูโหยหวนอย่างน่าประหลาด เสียงนั้นดังอยู่เพียงครู่เดียวแล้วก็เงียบหายไปกับเสียงหรีดริงเรไร พรานบุญขมวดคิ้วเขาเงี่ยหูฟังอยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรอีก จึงคิดว่าตัวเองคงจะหูแว่วไปเอง เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวออกเดินทางเฒ่าคำที่เดินไปปลดทุกข์อยู่ริมพุ่มไม้ก็ร้องเรียกทุกคนด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก พ่อพรานมาดูนี่เร็ว พรานบุญกับพรานยอดรีบวิ่งไปดูสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทั้งคู่ต้องยืนนิ่งไปชั่วขณะบนพื้นดินที่ชื้นแฉะจากการลงน้ำค้างเมื่อคืนมีรอยเท้าประทับอยู่เป็นทางยาวแต่มันไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์สี่เท้าหรือของมนุษย์ มันเป็นรอยเท้าเล็กๆขนาดเท่าเท้าของเด็กอายุ 7-8 ขวบแต่มีเพียงข้างเดียวเป็นรอยเท้าข้างซ้ายที่ประทับลงบนดินเป็นจังหวะห่างกันประมาณ1 วาราวกับว่าเจ้าของรอยเท้านี้เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดขาเดียว นี่มันรอยอะไรวะพี่พรานยอดถามเสียงสั่น พรานบุญไม่ได้ตอบเขาก้มลงพิจารณารอยเท้านั้นอย่างละเอียดใบหน้าของเขาที่เคยเรียบเฉยบัดนี้ฉายแววเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเขานึกถึงเสียงประหลาดที่ได้ยินเมื่อคืนกองกอยกองกอย มันมาแล้วเฒ่าคำพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่ามันรู้ว่า เราล่วงล้ำเข้ามาในเขตของมันแล้ว เราต้องรีบไปจากที่นี่ จะบ้าเหรอตาพรานยอดเถียงอีกนิดเดียวเราก็จะถึงผาห่มเดือนแล้วนะจะให้เราทิ้งทุกอย่างแล้วกลับบ้านมือเปล่าเพราะแค่รอยเท้าบ้าๆนี้น่ะเหรอ มันไม่ใช่แค่รอยเท้าเฒ่าคำขึ้นเสียงแต่มันคือคำเตือน ถ้าเรายังดื้อดึงที่จะไปต่อคืนนี้มันจะไม่ได้มาแค่ทิ้งรอยเท้าไว้ให้ดูต่างหน้าแน่ พรานบุญลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งด้านหนึ่งคือภารกิจและความหวังที่จะได้ไม้กฤษณากลับไป แต่อีกด้านหนึ่งคือสัญชาตญาณความเป็นพรานที่กำลังร้องเตือน ถึงภยันตรายที่จับต้องไม่ได้สุดท้ายความทะนงในฝีมือของตนก็เป็นฝ่ายชนะ ไปกันต่อเถอะตาพรานบุญตัดสินใจคืนนี้เราจะผลัดกันอยู่ยามก็แล้วกัน ผมไม่เชื่อว่าจะมีผีสางที่ไหนเก่งไปกว่าลูกซองในมือผมได้ เฒ่าคำได้แต่ส่ายหน้าอย่างปลงตกและคืนนั้น บทพิสูจน์ที่พรานบุญต้องการก็ได้มาเยือนพวกเขาจริงๆหลังจากที่ทุกคนขึ้นไปประจำห้างนอนของตัวเองพรานยอดอาสาอยู่ยามเป็นคนแรกเขานั่งกอดปืนอยู่ข้างกองไฟที่ลุกโชนพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้ตัวเองเผลอหลับแต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาทั้งวันในที่สุดเปลือกตาของเขาก็หนักเกินกว่าจะต้านทานไหว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พรานยอดสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาค่อยๆหรี่ตามองฝ่าความมืด และหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น ห่างจากกองไฟออกไปไม่ถึง10 เมตรใต้เงาของต้นไม้ใหญ่มีร่างเล็กๆร่างหนึ่งกำลังยืนนิ่งจ้องมองมาที่เขามันยืนด้วยขาข้างเดียวอย่างมั่นคงรูปร่างผอมเกร็งเหมือนเด็กที่ขาดสารอาหาร ผิวของมันซีดขาวราวกับกระดาษและท่ามกลางความมืดนั้นเขามองเห็นดวงตากลมโตคู่หนึ่ง ที่กำลังสะท้อนแสงไฟเป็นประกายวาววับ กองกอยกองกอย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้แว่วมาตามลมแต่มันดังออกมาจากปากของสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้านั่นเอง พรานยอดตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปเขาพยายามจะยกปืนขึ้นแต่ร่างกายกลับไม่ขยับตามสั่งเขาพยายามจะอ้าปากตะโกนเรียกเพื่อนแต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอ เจ้าของร่างนั้นมองเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแสยยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกสีคล้ำแล้วมันก็ค่อยๆหันหลังแล้วกระโดดหายเข้าไปในความมืดด้วยขาข้างเดียวทิ้งให้พรานยอดนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งฟ้าสาง พรานยอดเล่าเรื่องที่เขาเจอให้ทุกคนฟังในตอนเช้าใบหน้าของเขาซีดเผือดและยังไม่หายจากอาการขวัญเสียพรานบุญรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปเขาตัดสินใจล้มเลิกภารกิจทั้งหมดเก็บของเราจะกลับกันเดี๋ยวนี้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปเสียแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังเก็บสัมภาระอยู่นั้นเท่าคำก็ร้องโอดโอยขึ้นมาโอ๊ยปวดท้องปวดเหลือเกินชายชราทอรุดตัวลงนั่งกับพื้นใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด พรานบุญรีบเข้าไปดูอาการเป็นอะไรไปตาคำไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่า เปล่าเลยพ่อพรานเมื่อคืนตอนที่ข้าหลับอยู่ข้าฝันว่ามีเด็กตัวเล็กๆมาขอน้ำกิน ข้าสงสารเลยให้มันไปแต่พอมันกินเสร็จ มันก็เอามือล้วงเข้ามาในท้องข้าโอ๊ยมันควักไส้ข้าไปแล้วเท่าคำพูดเสียงขาดขาดหายหายก่อนจะแน่นิ่งไป พรานบุญรีบเปิดเสื้อของเท่าคำดูแต่ก็ไม่พบบาดแผลใดๆที่หน้าท้องมีเพียงรอยจ้ำเขียวๆเหมือนถูกบีบจับอย่างรุนแรงเท่านั้นเขารีบจับชีพจร และพบว่ามันแผ่วเบาลงทุกขณะไม่ถึง10 นาทีต่อมาเท่าคำก็สิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาทั้งสองคน มันเป็นฝีมือของไอ้กองกอยแน่ๆพรานยอดตะโกนอย่างบ้าคลั่งมันฆ่าตาคำเราต้องแก้แค้นให้ตาคำใจเย็นก่อนไอ้ยอดพรานบุญตะคอกกลับตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดกลับไปให้ได้ก่อน ทั้งสองคนช่วยกันขุดหลุมฝังร่างของเท่าคำอย่างลวกๆแล้วรีบออกเดินทางมุ่งหน้ากลับทันทีบรรยากาศของการเดินทางขากลับนั้นแตกต่างจากขามาอย่างสิ้นเชิงมันเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความโศกเศร้าและที่เลวร้ายที่สุดคือพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา และทุกคืนเสียงกองกอยกองกอยก็จะดังขึ้นรอบๆที่พักของพวกเขามันเหมือนกำลังเยาะเย้ยเหมือนกำลังต้อนพวกเขาให้จนมุมอยู่ในป่าแห่งความตายนี้ คืนสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะออกจากเขตป่าต้องห้ามพรานบุญตัดสินใจว่า จะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอีกต่อไปเขาจัดเวรยามกับพรานยอดอย่างแข็งขันและเตรียมรับมือกับการมาเยือนของมันอย่างเต็มที่ เที่ยงคืนผ่านไปตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่มีวี่แววของสิ่งผิดปกติใดๆจนกระทั่งพรานบุญที่กำลังอยู่ยามเริ่มรู้สึกง่วงงุนเขาเผลอสับงกไปเพียงวูบเดียว และในวูบนั้นเองเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาที่นิ้วหัวแม่เท้า เขาสะดุ้งสุดตัวก้มลงมองที่เท้าของตัวเองทันที และก็ได้เห็นภาพที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ ร่างเล็กๆผอมเกร็งร่างนั้นมันกำลังนั่งยองๆอยู่ที่ปลายเท้าของเขา ปากเล็กๆของมันกำลังฝังคมเขี้ยวลงบนนิ้วหัวแม่เท้าของเขาอย่างเอร็ดอร่อย เลือดสีแดงสดกำลังไหลเข้าสู่ปากของมันอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย พรานบุญร้องลั่นพร้อมกับใช้เท้าอีกข้างถีบไปที่ร่างนั้นอย่างสุดแรง เจ้ากองกอยร้องเสียงแหลม ด้วยความเจ็บปวดมันผละออกจากเท้าของเขาแล้วกระโดดถอยหลังไป2-3 ก้าว มันหันมามองพรานบุญด้วยดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความอาฆาต ก่อนจะกระโดดหายวับไปในพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว พรานยอดที่ตื่นเพราะเสียงร้องรีบเข้ามาดูอาการ พี่บุญ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า มันทำอะไรพี่ พรานบุญไม่ได้ตอบเขาก้มลงมองที่นิ้วหัวแม่เท้าของตัวเอง มันมีรอยเขี้ยวเล็กๆสองรอยฝังอยู่เลือดไหลซิบๆออกมาไม่หยุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือความรู้สึก เขารู้สึกเหมือนพละกำลังของตัวเองกำลังถูกสูบออกไปจากร่างกาย เขารู้สึกอ่อนเพลียและวิงเวียนอย่างรุนแรง บทลงทัณฑ์จากพงไพรได้เริ่มขึ้นแล้ว พรานบุญและพรานยอดใช้เรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมด ประคองกันเดินจนพ้นออกจากเขตป่าต้องห้ามได้ในเช้าวันต่อมาพรานบุญถูกนำตัวส่งโรงหมอในอำเภอทันทีแต่หมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรร่างกายของเขาอ่อนเพลียลงเรื่อยๆผิวหนังซีดเหลืองและที่นิ้วหัวแม่เท้าข้างที่ถูกกัดก็เริ่มเน่าเปื่อยกลายเป็นสีดำโดยไม่ทราบสาเหตุ สุดท้ายญาติพี่น้องจึงต้องหันไปพึ่งไสยศาสตร์พวกเขาเชิญหมอธรรมผู้มีวิชาอาคมแก่กล้ามาทำพิธีหลังจากเข้าฌานดูอยู่พักใหญ่หมอธรรมก็บอกว่าพรานบุญไม่ได้ป่วยเป็นโรคแต่เขาถูกผีป่าดูดเอาวิญญาณธาตุออกไปจากร่างมีทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องทำพิธีเรียกขวัญและตัดกรรมกับเจ้าป่าเจ้าเขาตนนั้น พิธีกรรมถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และซับซ้อนเป็นเวลา3 วัน 3 คืน และมันก็ได้ผล พรานบุญรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่เขาก็ไม่เคยกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกเลย ร่างกายของเขาซูบผอมและอ่อนแอไปตลอดชีวิตนิ้วหัวแม่เท้าข้างนั้นแม้จะรักษาจนหายดีแต่ก็ยังคงมีสีดำคล้ำ และไร้ความรู้สึกและที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของเขา เขาแขวนปืนลูกซองคู่ใจไว้ข้างฝาและสาบานว่าจะไม่เหยียบย่างเข้าไปในป่าใหญ่อีกเลยตลอดชีวิต เรื่องราวของเขาและผีกองกอยกลายเป็นตำนานบทใหม่ ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่บ้าน เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนรุ่นหลังว่าในป่าลึกนั้นมีกฎเกณฑ์ของมันเองกฎที่มนุษย์ต้องเคารพ ทุกวันนี้พรานบุญในวัยชรามักจะนั่งเหม่อมองไปยังทิวเขาที่ทอดตัวยาวอยู่ไกลออกไปและในบางค่ำคืน ที่เงียบสงัด เขาก็ยังคงได้ยินเสียงเพรียกในความทรงจำเสียงที่ตามหลอกหลอนเขาไปจนวันตาย กองกอยกองกอย